สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาที่ร้านคาเฟ่นะครับ ซึ่งเป็นสาขาใหม่ที่อำเภอหนองหานนะครับ เดี๋ยวเป็นร้านอะไรเราไปดูกันเลยครับ ผมนี่นะครับก็คือหน้าร้านนะครับ ชื่อร้านก็คือม่องนี่คาเฟ่นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่เปิดใหม่นะครับของสาขาหนองหานนะครับ การจัดร้านก็จะเป็นโทนสีขาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของ 2P Coffee นะครับเหมือนจะเป็นแฟรนไชส์นะครับก็ นี่นะครับเราได้ สั่งมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นโกโก้ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ก็รสชาติค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันว่ามีเมนูอะไรกันบ้างครับ ตามมาเลยครับ นี่เลยนะครับออเดอร์ก็เยอะพอสมควรครับเราก็จะมีเมนู หลายอย่างมากเลยตามที่ต้องการเลยครับมีทั้งไข่มุกด้วยครับแล้วก็มีทั้งกาแฟนะครับ มีเมนูเด่นๆตั้ง ก็นี่ครับเราออเดอร์มาแล้วเรียบร้อยครับที่สั่งเป็น dark choc ไข่มุกนะครับแล้วก็ upsize เนาะปกติแก้วละประมาณ 40 บาทนะครับแต่ถ้า upsize ก็จะเพิ่มอีก 20 บาท แล้วก็นี่เลยไฮเทคมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่รับสัญญาณเนาะเวลาที่เราได้ออเดอร์นะครับเขาก็จะ ขึ้นเตือนนะครับค่อนข้างโอเคนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็เข้ามาได้ง่าย นี่นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์เนาะก็จะมีพนักงานนะครับที่คอยรับออเดอร์แล้วก็ ทำกาแฟนะครับเป็นบาริสต้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งของลูกค้านะครับใหญ่ก็จะเป็นโต๊ะใหญ่นะครับ นี่เลย มีข้างในให้ด้วยนะครับก็จะเป็นห้องลักษณะแบบนี้เลยครับเป็นกระจกใสอันนี้เหมาะกับคนที่ชอบมาทำงานแล้วมันก็จะมีโต๊ะให้นั่งทำงานด้วยนะครับ ก็เราสามารถที่จะถือคอมพิวเตอร์นะครับมาทำงานได้เลย ก็ นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆ นี่นะครับ